ลำบากเนาะใช้ครีมก็จบแล้ว
ช่วงนี้ตัวไหนดีอ่ะ เอาที่ราคาไม่แรงนะ ฉันลงทุนไปกับสกินแคร์ตัวอื่นหมดละ
นี่ไงสามร้อยบาทเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ สกินแคร์ที่หม่องชั่งใจอยู่ว่าจะหยิบมารีวิวดีไหม ก็คือ eye cream เพราะว่าเสียงแตกเป็นสองฝั่งแล้วคุณ แน่นอนแหละก็จะมีคนที่ใช้แล้วก็ดี แล้วก็อีกกลุ่มก็คือแบบเปลืองเงินไปฟิลเลอร์เลย วันนี้เลยคิดว่าก่อนที่จะรีวิวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันก่อนดีไหมว่าการที่ใต้ตาคล้ำหรือว่ามีริ้วรอยเนี่ยเกิดจากอะไร พอเราได้ข้อมูลแล้วจะได้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเอาที่ใต้ตาคล้ำนะหลายสาเหตุมาก พันธุกรรมก็ใช่ โรคประจำตัวอย่างภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนเป็นนานเข้าก็จะมีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำอันนี้คือใช้ eye cream ไม่หายนะ อย่างภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะ เกิดจากการที่เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี ก็ทำให้เลือดซึ่งอยู่ในหลอดเลือดดำเนี่ยมาคั่งที่ใต้ตา ก็เราก็จะเห็นเป็นสีแบบคล้ำๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องพฤติกรรมหรือว่าปัจจัยภายนอกอันนี้ eye cream พอช่วยได้ อย่างเช่นบางคนนอนดึกนอนน้อยเนาะ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปให้ใช้ได้เลยนะคะ แล้วเกี่ยวอะไรกับนอนดึกใช่ไหมคือบางคนเวลาที่พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ เราจะรู้สึกว่าตาแห้ง พอตาแห้งก็ไปขยี้ตา เวลาที่ขยี้นอกจากจะกระตุ้นให้เกิดริ้วรอยได้แล้วคุณคุณก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบก็เกิดปัญหาดำคล้ำตามมาได้ รวมไปถึงพวกรังสี ยู วี ที่อยู่ในแสงแดดเนี่ยนะคะ นอกจากจะทำให้เราผิวหมองคล้ำเป็นกระเป็นฝ้าได้แล้ว ใต้ตาเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะ ดังนั้น action ของตัว eye cream เนี่ยก็จะไม่ต่างจากสกินแคร์ที่ใช้ในการบำรุงผิวลดพวกจุดด่างดำผิวหมองคล้ำหรือฝ้าเลยนะคะ แต่ว่าส่วนผสมจะต้องมีความอ่อนโยนกว่า เนื่องจากว่าผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยเป็นบริเวณที่อ่อนโยนบอบบาง ถ้าคิดไวๆสารที่ออกฤทธิ์ได้ดีแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกวิตามินซี niacinamide ceramide พวกนี้เนอะคราวนี้ถ้าเป็น eye cream ที่หม่องอยากแนะนำหม่องว่าถูกและดีอ่ะก็จะเป็นของ dr pong นะคะ ตัวอักษรเขาอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คุณคุณมองเป็นด้านนี้แล้วกันนะ ชื่อเต็มคือ dr pong ยี่สิบแปด ดี Whitening Drone Cera Plus บี สาม Anti Aging Eye Cream นะคะ มาฟังก์ชันหลักๆสองอย่างก็คือลดริ้วรอย แล้วก็ลดความหมองคล้ำรอบดวงตา ตอนแรกเห็นสูตรก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ active ดี แต่คิดว่าด้วยความที่แบบ dr pong ไม่น่าจะเท่านี้ ลองหานวัตกรรมเพิ่ม ใส่นวัตกรรมมาเยอะจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ซึ่งหมองจะแยกออกเป็นกลุ่มๆตามฟังก์ชันแล้วกันนะคะ จะได้ตามได้ง่าย กลุ่มแรกเนี่ยคือ Under Eye Brightening ชื่อก็บอกว่ามาทำให้ผิวรอบดวงตาหรือว่าใต้ตาเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้น นวัตกรรมเขาก็ใช้เป็นตัว Whitening Drone นะคะ ที่ใช้ตัวโซเดียม ascorbyl phosphate มาร่วมกับตัว arbutin นะคะ เป็น whitening ที่ดีทั้งคู่ มาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสต้านอนุมูลอิสระรวมถึงลดรอยดำได้ เขาใช้ตัวโปรตีนที่เป็นตัว palmitoyl nonapeptide ซึ่งแบบชื่อยาวมากนะคะเดี๋ยวหมองขึ้นไว้ให้ อันนี้เขา action เป็น ligand peptide คุณคุณก็คือมาทำหน้าที่จับกับ เอ็ม ซี วัน receptor เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ เอ็ม ซี วัน receptor คืออะไร เอ็ม ซี วัน receptor เหมือนเขาเป็นแม่กุญแจเอาง่ายๆ พอเราใช้ตัวลูกกุญแจที่เป็นตัวเพปไทด์เนี่ยค่ะมาไข ก็จะเข้ากันได้พอดีทำให้ปลดล็อกเป็นการนำสารเข้าสู่เซลล์ได้ตรงเป้าหมาย ก็คือเวลาที่จะไป action ลดเม็ดสีผิวเนี่ยก็จะไป action บริเวณ melanocyte หรือว่าผิวชั้นหนังแท้นะคะ ก็ทำให้สารเนี่ยซึมแล้วไปออกฤทธิ์ได้บริเวณชั้นหนังแท้ได้ตรงจุดสูตรนี้แน่นอนมี niacinamide ด้วย เนื่องจากเป็น whitening ที่ friendly ดีงามกับผิวนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยออกฤทธิ์ทั้งยับยั้งการสร้างแล้วก็การขนส่งเม็ดสีเลย มีตัว soybean ที่เป็น whitening นะคะมาเสริมฤทธิ์กันอีกรอบ ความดีของเขาก็คือเขามี antioxidant ด้วยคุณคุณก็คือจะมีตัวคาเฟอีนนะคะ คาเฟอีนเนี่ยนอกจาก antioxidant แล้วยังเพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้ลดการคั่งของเลือดบริเวณใต้ตานะให้ flow ได้ดีขึ้น รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆเนี่ยก็มาเสริมฤทธิ์นะคะในแง่ของการลดริ้วรอย คราวนี้กลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นกลุ่ม moist ละ moist จะใส่มาหลายตัวคุณคุณก็จะเป็นกลุ่มตระกูล glycol แล้วก็จะ plus มาด้วยโซเดียมไฮยาลูเนตที่มาช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิว เวลาที่ดึงน้ำเข้าสู่ผิวก็จะทำให้ผิวรอบบริเวณดวงตาเนี่ยเขาดูอิ่มดูฟูขึ้น ต่อไปฟังก์ชันที่ สาม อันนี้ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ก็คือการเสริม skin barrier แน่นอนว่ามี ceramide complex ซึ่งใช้ ceramide สามตัวมาเสริมชั้นผิวให้แข็งแรง ช่วยลดการระคายเคือง แล้วก็เสริมมาด้วย phytosphingosine มีคอเลสเตอรอลนะคะมาทำให้การทำงานของ barrier function เนี่ยครบ loop มากขึ้น แล้วก็จะมีพวกกลุ่มการลดการอักเสบปลอบประโลมมาด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าทำได้โอเคเลย ก่อนจะไปดูที่ตัวเนื้อให้ดูตัวลูกกลิ้งเขาก่อนเขาจะเป็นแบบลูกกลิ้งแบบใช้งานง่ายนะคะ ตัวหัวกลมๆของลูกกลิ้งเนี่ยจะมีความรู้สึกเย็นเล็กน้อยค่ะ เราจะต้องใช้มือช่วยในการกดให้ครีมมาออกมาค่ะคุณ ซึ่งตัวเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสบายผิวค่ะ ใช้เวลาในการซึมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่เหนอะผิวนะคุณหลังจากที่เขาซึมแล้วก็สามารถที่จะทาครีมกันแดดแล้วก็ต่อด้วยการแต่งหน้าได้เลย หม่องใช้มาน่าจะประมาณเกือบเดือน แต่ต้องบอกว่าหม่องนอนดึกด้วยนะ ซึ่งปรับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ ด้วยความที่งานเยอะหม่องว่า fine line ที่เป็น fine line เล็กๆ รอบดวงตาเนี่ยดีขึ้น แล้วก็รอยดำดีขึ้นเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้หม่องใช้ eye cream ก็จริงแต่หม่องไม่ได้ใช้ eye cream whitening เลย คือไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนะคุณผ่าน clinical proven เรียบร้อยจากอาสาสมัครใช้จริงนะ ไซส์ที่หม่องถืออยู่เนี่ยขนาด เก้า กรัมให้เดาราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ไปเถอะใช้นานเลย คุณคุณที่สนใจก็ซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของ dr pong ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือว่าที่ช็อป dr pong ทุกสาขาก็มี EVEANDBOY ก็มี Beautrium ก็มี Multi Beauty ก็มี eye cream เนี่ยเห็นคอมเมนต์บ่อย ซื้อมาราคาก็ไม่ได้ถูกแต่ว่าใช้ก็ไม่ได้เห็นผลนะคะ ดังนั้นหม่องอยากให้ไปดูที่ต้นตอของปัญหา เรามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะอย่างเช่น ถ้านอนดึกก็ต้องไปปรับพฤติกรรมขยี้ตาบ่อย ก็จะต้องเลี่ยงอะเนอะ eye cream ก็จะเป็นตัวมาช่วยนะคะ หลักๆ ในแง่ของการลดริ้วรอย ลดความหมองคล้ำรอบดวงตาที่เกิดจากการสร้างเม็ดสีผิวที่มากจนเกินไป ในแง่ของพันธุกรรมหรือว่าภูมิแพ้เนี่ยช่วยไม่ได้นะฟิลเลอร์อย่างเดียวเลยนะ แน่นอนนะคะว่าด้วยกลไกที่ออกฤทธิ์ทำงานได้หลายเรื่องเนี่ยค่ะก็ช่วยได้ทั้งลดความหมองคล้ำรอบดวงตา ลดริ้วรอยได้ให้ผิวรอบดวงตาดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แถมมีสารเสริม skin barrier มาเหมือนสกินแคร์ทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะช่วยให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะมีตัวนวัตกรรมที่เป็น whitening drone นะคะ ปกติเจอในสกินแคร์กับผิวหน้า แต่ว่ารอบดวงตาเนี่ยหมองยังไม่ค่อยเจอเจ้าไหนหยิบมานะคะ ก็ถือว่าโอเคอ่ะเพราะราคาเขาไม่ได้แรง สามร้อยเก้าสิบเก้า เองนะคะ มองว่ายังไงซะไม่เสียดายเงินนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ลองแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันค่ะ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECK วันนี้กูรูยามังไปแล้วค่ะ